ในเรื่องของอัตตาอนัตตาเนี่ยก็ท่านก็มีถามง่ายๆว่า เราวันนี้กับเราสิบวันที่แล้วคนเดียวกันหรือคนละคน ใช่ไหม ถ้าว่า คนเดียวกันเอาคนเดียวกัน ความรู้สึกนึกคิดเหมือนกันไหมร่างกายยังเหมือนเดิมไหมไม่ไม่เปลี่ยนแปลงเลยเหรอความคิดก็ไม่เปลี่ยนแปลงเลยเหรอ แล้วแล้วทำไมเราจึงเป็นคนเดียวกัน แต่ถ้าว่าคนละคน อ้าวมันไม่ใช่สิเราก็ยัง ยังมีชื่อเดียวชื่อเดิม ไทยดูรูปถ่ายตั้งแต่สิบปีที่แล้วก็ใช่เลยคนเดียวกัน จะว่าคนเดียวกันก็ไม่ใช่ คนละคนก็ไม่ใช่ แต่มันเป็นกระแส ต่อเนื่อง ชีวิตคือกระแสต่อเนื่อง แม่น้ำก็เหมือนกัน ดูแม่น้ำเจ้าพระยาที่ต้นน้ำแล้วที่อ่าวไทย อืม มันมันก็มีชื่อเดียวกัน ใช่ไหม แต่น้ำที่ต้นน้ำเนี่ยน้ำที่กำลังจะไหลเข้าสู่ทะเล มันไม่ใช่น้ำเดียวกันแต่มันเป็นกระแสต่อเนื่อง ชีวิต จะเข้าใจชีวิต เราดูธรรมชาติ เราก็ได้ อุปมาอุปไมยแล้วก็ได้สิ่งที่เออก็คล้ายกัน แม่น้ำนี่จะเป็นตัวอย่างที่ดี แต่ว่าเราดู เราไปดูแม่น้ำ ตอนเช้ากลับไปดูตอนบ่ายแม่น้ำเดียวกันและคนละแม่น้ำถ้าเป็นแม่น้ำเดียวกันก็ต้องยอมรับว่าน้ำที่อยู่ตอนหน้านี้ไม่ใช่น้ำที่เห็นเมื่อเช้าน้ำที่เห็นเมื่อเช้าตอนนี้ก็ ไหลไปที่ไหนก็ไม่รู้ แต่จะว่าคนละคนละแม่น้ำก็ไม่ใช่ เป็นคนละมันแม่น้ำเดียวกันก็ใช่ไม่แม่น้ำเดียวกันก็ใช่ แต่มันเป็นกระแส ชีวิตเรานี่มันเป็นกระแส